วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองห้าหกสี่ พระสาโรธ สาโรจโน ก็ได้นำพระภิกษุและสามเณร บวชฤดูร้อน พัฒนาวัดตกแต่งสถานที่ภูมิทัศน์หน้ากุฏิสงฆ์หลังใหญ่ มีสามเณรอะไรบ้างครับ มีสามเณรไหนบ้าง อันนี้สามเณรจักรีนะครับจักรีสามเณรอะไรนะครับ รายงานนะครับสามเณรจักรีสามเณรเอิร์ธแล้วก็พระอภิรักษ์ แล้วเด็กชายออสกำลังจะบวชเณรนะครับ วันที่ยี่สิบห้าแล้วก็นุ่นละคนที่ชื่ออะไรฮะอ่าสามเณรโอมนะครับสามเณรโอมสามเณรโอมแล้วก็พระชาญวิทย์ใช่ไหมอ่าพระชาญวิทย์แล้วก็สามเณรอีกชื่ออะไรครับฮะสามเณรอีฟนะครับอ่าก็ช่วยหลวงพ่อสาโรจน์นะครับ พัฒนาวัดนะครับ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันเด้ออ่าได้บวชแล้วก็ได้พัฒนาวัดนะครับทำความสะอาดที่อยู่อาศัย ปลูกดอกไม้ดูแลต้นไม้นะครับอ่าสาธุสาธุสาธุ